โชคดีที่เรามีทรัพยากร แต่พูดถึงในคำว่ามีทรัพยากรเนี่ย ทุกจังหวัดของประเทศไทยเนี่ย ทุกจังหวัดเขามีเขามีทรัพยากรที่ที่เป็นต้นทุนที่สูงมากพอๆกับเราเลย แต่นะนะเราเองไม่รู้ว่าในจังหวัดของเขาเนี่ยเขามีทรัพยากรที่เป็นต้นทุนสูงเหมือนจังหวัดเราหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ที่เรามีนั่นก็คือทรัพยากรบุคคลที่นั่งอยู่ด้านหน้านี่แหละ นี่คือสิ่งที่แอบชื่นมันก็จะสูญสิ้นมันก็จะหมดไปนะคะท่านเราต้องอาศัยที่เรามีเนี่ยก่อเกิดประโยชน์ กับจังหวัดกับประเทศชาติกับโลกของเราเนี่ยมากที่สุดโดยที่ก่อเกิดประโยชน์ในลักษณะของความยั่งยืนนะคะนี่นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการท่องเที่ยวมากนี่คือสิ่งที่อยากจะชื่นชมอยากจะสะท้อนอยากจะสะท้อนในเวทีนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุก
ลุกอันนี้ขนลุกจริงนะครับ เน้นย้ำ
ไม่มอบต่อเลยดีไหมเข้ามาแล้วคนนี้ก่อนเลย
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ เพราะว่าในฐานะที่เป็นผมเป็นประธานเครือข่ายเนี่ย โอเคมันมีคำว่าประธานนำหน้าจริงแหละแต่ว่าผมว่าไม่ได้สำคัญอะไรหรอก สิ่งสำคัญคือทำยังไงให้เครือข่ายเนี่ยยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ร่วมกันทำให้เต็มที่ อ่าทุกคนที่มาออกตรงนี้ที่พวกผมพามาทุกคนอ่ะ ไม่ว่าจะของพี่ไก่พามาหรือใครๆตรงนี้พามาทุกคนมีส่วนสำคัญว่าที่อยู่ตรงเนี้ย เป็นคนขับเคลื่อนนะทุกคนทุกแรงงานของเราอ่ะ
เป็นกลไกฟันเฟืองเล็กฟันเฟืองน้อย
เป็นกลไกทั้งหมด ใช่มันมันไม่สามารถขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปได้
ช่วยกัน
คนนี้ท่านบอกแล้วผมขอยืมก็แล้วกันผมจะลืมสักวันนะ เก่าเก่าทำ คือผมบอกแล้วตามที่ผมมาเป็นที่ปรึกษาท่านนายกอยู่นะอบจเมื่อก่อนเนี่ยการท่องเที่ยวชุมชน เราเหมือนปล่อยทิ้งเฟ้นฟ้าทั้งแปดอำเภอเนี่ย ข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวข้อมูลของปราชญ์ ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ที่อบจเรื่องประธานนะเรื่องผม ถ้าไม่มีประธานเป็นผู้สั่งงานขึ้นมา องคาพยพใครจะทำร่วม มันต้องออกจากแนวความคิดคิดร่วมประธานต้องสั่งงานก่อนท่านได้จริงไหมดังนั้นที่จังหวัดชุมพรที่ผม พูดได้ตลอดว่าทั่วประเทศไทยผู้คิด องคาพยพมีสถาบันหน่วยทุนเสริมภาครัฐภาคองค์กรอิสระทั้งหลาย
พร นะครับก็ ดีใจครับที่ พวกเราได้มีโอกาสมามารวมตัวแล้วก็มาหลอมรวม แนวคิดในเรื่องของ
ท่านนายกครับตอนนี้เขาไลฟ์อยู่แล้วผู้ใหญ่หลังเนี่ยใช้สิทธิ์มายืนบนนี้ ผมก็เลยคิดว่าท่านนายกก็ควรจะใช้สิทธิ์มายืนบนนี้ด้วยด้วยเช่นกัน
ได้ได้ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ก็ขออนุญาตนะครับที่ที่ที่ทีมงานได้ได้พูดคุยในเรื่องของ เอ่อ การดำเนินการของมัคคุเทศก์ก็ดีหรือว่าในเรื่องของการแนะนำการท่องเที่ยว เอ่อผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า จังหวัดชุมพรเนี่ย ก็เหมือนที่ ท่านที่ปรึกษาผมได้พูดตั้งแต่ต้นแหละ มันเจ็บปวดที่สุดครับเวลาผมไป ธุระป่าปังแถว โคราชแถวสมุทรสาครแถวนนทบุรี เขาถามว่า บ้านอยู่ที่ไหนก็บอกว่าอยู่ชุมพรเลยเลยชุมพรไปเลยก็ไม่รู้ว่าชุมพรอยู่จุดไหนของประเทศไทย ผมเองเนี่ยครับตั้งแต่ เสนอตัวลงนายกอบจเนี่ยผมทำยังไงก็ได้ เรื่องดีก็ได้เรื่องไม่ดีก็ได้ให้คนเขารู้จักชุมพรว่าอยู่ตรงไหนของของเพราะว่าของท่านนายกคมเนี่ย การท่องเที่ยวเขาเขาเด่นมาก ช่วงเวลาที่เสนอตัวลงนายกอบจผมคิดเหมือนกันว่า เราจะเอาใครหน้าที่มันเก่ง มาหาคนเก่งหาคนที่มีความรอบรู้มีประสบการณ์มาช่วยในการทำงานเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือจังหวัดของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เฟ้นหาแหละว่าเอาคนที่น่าจะ
ที่เดินทางมาจากพังงานะครับเครือข่าย ข้องท่องเที่ยวชุมชนที่จังหวัดชุมพร หัวหน้าส่วนราชการนะครับผมนายธราทิพย์ทองเจิมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสู่นายกอบจสามเรื่องของ ธุรกิจเชื่อมโยงกับท่องเที่ยวชุมชนในนั้นนะครับ ผมก็มีแนวคิดว่า ภาคใต้ในด้านชีวภาพนะครับหนึ่ง ในเรื่องของวัฒนธรรมอาหารในเรื่องของวัฒนธรรมของพี่น้องที่
ผมอยากที่เห็นอย่างนี้ขอเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ ครับขอเวลานาทีเดียวในการที่จะอันนี้เราให้เห็นภาพให้เห็นภาพเยาวชนนะครับที่
ก็ได้คิดค้นคู่มือมาคู่มือหนึ่งนะคะ ซึ่งคู่มือนี้ค่ะก็คือคู่มือสร้างสรรค์
เซตเอามาอีกรอบนึง
ถ้าแซะแวะไม่แวะได้ไงใช่ไหม
ถ้าแซะไม่แวะได้ไงค่ะ
อ๋อถ้าแซะไม่แวะได้ไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาตั้งบูธตรงนู้นด้วยค่ะ ถ้าเกิดสนใจเรียนเชิญพี่ๆนะคะ
โอเคครับครบถ้วนกระบวนความเราเห็นเยาวชน
ขอบคุณมากๆเยาวชนคนรุ่นใหม่
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ผมไม่เชิญนะครับ เป็นมนุษย์รับทันที
มากี่วันแล้วนี่คนใต้เลยป่ะ แม่เลย แล้วมาพักที่ไหนกัน มางานนี้โดยเฉพาะ โอ้จ้ะจ้ะ จ้า
เก่ง
แปดอำเภอด้วยกันนะครับเรียนเชิญนะครับ
ค่ะหัวหน้าส่วนราชการนะคะและประธานเครือข่ายทั้งแปดอำเภอเรียนเชิญบริเวณเก้าอี้ด้านหน้าเลยค่ะฝั่งซ้ายของเวทีได้เลยนะคะขอต้อนรับนะคะสำหรับนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะไม่ว่าจะมาจากในเครือข่ายการท่องเที่ยวนะคะของจังหวัดชุมพรเราทั้งแปดอำเภอค่ะและพี่น้องเครือข่ายการท่องเที่ยวจากที่อื่น
ใช่แล้วครับ
ไว้ที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์พวกลูกทั้งหลายไม่เคยลืมทานดอก งานกรรมท่องเที่ยวเข้ารวมกันจัดที่ชุมพรนี้เด้อ ที่ชุมพรเลยมีท่านหลักเมืองให้โลกไทยล้านตา ขอกราบและทานผู้ว่าที่ให้โอกาสสืบทอดเพณีบ้านเนาะ ทานถ้ามีน้ำใจมีงานที่ไหนท่านไปมัดต้นทุกไว้สนับสนุนให้งานและจะเริ่มงาน
ตอนนี้ก็มีงานเยอะเหมือนกันยาวๆไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภานะคะขึ้นทั้งปิดทองประจำปีนะคะเรือทอดอน่ารักน่ารักนะคะมาทอให้ดูกันแล้วแข็งแรงจริงๆทีมนี้นะคะจากดับรอของเรานะคะน่ารักอย่างแรงไปลามาไว้เรียบร้อยด้วยนะ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับนุ้ยครับ อ่า ก็บอกแล้วนะครับว่า
อ่า รุ่งโรจน์ใหม่ซ้อนนะคะประธานเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนอำเภอพะโต๊ะค่ะ
แล้วก็คุณวิสุทธิ์บุญนาคนะครับประธานเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนอำเภอหลัง
นะคะคุณนรินทร์พันเจริญค่ะ
และต่อไปคุณวัชรินทร์แสวงการนะครับของอำเภอสวีครับ
อำเภอเมืองชุมพรนะคะคุณสุทธิศักดิ์แย้มประดิษฐ์ค่ะ
ต่อไปนะครับคุณณพงษ์ชิงสุวรรณ เอาเลยนะครับโอกาสนี้นะครับต้องขอเรียนเชิญคุณอำพลธานีครุฑนะครับนายกสมาคมการท่องเที่ยวโดยชุมชน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร กับผมนายอำพลธานีครุฑนายกสมาคม การท่องเที่ยวโดยชุมชนภาคใต้ ผมขอขอขอบคุณท่านนพพรอุสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ที่ได้ให้ความสำคัญไปด้วยทรัพยากรการท่องเที่ยว หลักที่มีความโดดเด่น หลากหลายทั้งแปดอำเภอประกอบด้วยทรัพยากรท่องเที่ยว และอีกหลายชุมชนที่กำลังได้รับความการพัฒนาและส่งเสริมให้มีการจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่เข้มแข็ง จึงเล็งเห็นความ มี
ธานีครุฑ นายก สมาคมท่องเที่ยวชุมชนภาคใต้ ท่านพันตำรวจเอกธงชัยนุ้ยเจริญรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ท่านพันเอกสิทธิชัย ท่านพันเอกสิทธิชัยโกศลรองเสนาธิการ มณฑลทหารบกที่สี่สิบสี่ ท่านวุฒิพงษ์มุนีน้อย ทุกเขต ท่าน
เรื่องแรกนะครับขอเรียนเชิญเก็บภาพบนเวทีก่อนเลยนะฮะ
ค่ะเรียนเชิญเก็บภาพนะคะในชุดที่หนึ่งคุณนฤพลสังเกตนะคะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพรค่ะ
สำนักงานชุมพรครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับคุณสุดใจชุนชวริตนะครับ
นะคะต่อกันที่คุณกิติพงษ์แก้วยอดทองวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรนะคะ
คุณยุพาพรสวัสดีนะครับพาณิชย์จังหวัดชุมพรครับ
คุณณรงค์แก้วสิงห์นะคะ นะคะคุณสุทิพย์ตนประเสริฐค่ะ
แล้วก็คุณสุนทรไซชมพูนะครับ
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรนะคะ
คุณดำสุสุวานนท์นะครับ
ค่ะนะคะคุณทิพย์สุคนจังหวัดชุมพรด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะหัวหน้าส่วนราชการนะคะวันนี้ที่มาเป็น
สู่มหานาทีครับ
และก็ขอให้เจริญเติบโตในปีต่อๆไปด้วยนะคะรอบนี้เราจัดเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็งานนี้นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะฮะ